แก่แล้วเดินไม่ค่อยไหวแล้ว อืม สุขภาพย่ำแย่ปีนี้นะ <coughs> บิณฑบาตเป็นช่วงเป็นช่วงไปได้แต่งเอ้ย ไม่เหมือนตั้งแต่ก่อนนะ ตั้งแต่ก่อนนี่แข็งแรงก็ได้บาตรได้กดริ้วเลย อันนี้โอ้ เส้น อืมกระดูกทับเส้นประสาท เมื่อวันนั้นเมื่อก่อนนี้ก็เอาค้อนมาทุบอีกนักเพิ่มไปอีกมัน <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดินไม่ไหว เปียเปีย ฮะ เป็นไข้เลยวะ ยกแขนยกขาก็ไม่ขึ้นมันระบมไปหมดเลย ค้อนทุบเนาะ เหมือนโดนทุบนั่นแหละ หนังง่ำสติ๊กวางแล้วก็ต้มต้ม <laughs> นึกว่าเคาะปูนนะ <laughs> เจอแต่เคสหนักๆเลย <laughs> ปีนี้นะ <laughs> ตั้งแต่ฝังเข็มก็หนักแล้ว ที่มันดูดเลือดอีก ดูดเลือดก็ไม่พอก็ซัดทั้งท้องอีก อืม โอ้ เนี่ย เจอ เจอแต่หมอเถื่อนนะ <laughs> คิดว่าเออ พ่อประกายหมอเถื่อน คิดว่าเป็นจะหาย คิดว่า อันนี้มา ขานี่มาถูขาเฮาจนแดงหมดเลยนะ จนปวดเลยเท่าทุกวันนี้นะ ระบมไป มันก็ไม่ไม่ออก กดเส้นลมมันก็ไม่ไป มันก็ได้แค่นี้แหละวูบมาได้แค่นี้ แค่ข้อเท้าเนี่ย เอ้า บักบอดมันก็จิ้มจิ้มนิดเดียวมันก็ยังออกก่อนเนาะ นั่นนะก็หมอเนี่ยนะ หมอมนตรีนี่หมอเปียกเรานี่ก็จับปั๊บปั๊บปั๊บ มันก็ยังออกก่อนเนาะ อันนี้ซัดที่จนโอ้โหแตกกูตาย จนโอ้ยพอแล้วแล้ว <laughs> กัดฟันสู้เอาเนี่ยนะ เอาเอาเอาไอ้นั่นมาถูอีกนี่แหละมันแดงๆนี่แหละ เส้นลมขึ้นแล้วเอาอะไรถูมันก็เส้นลมขึ้นมันก็ถูจนแดงเนาะ โอ้ยมีแต่ หมอ <laughs> หมอเถื่อน <laughs> ตายกูตายพี่นี่ <laughs> โอ้ยพ่อปากไก่เยอะแต่หมอเถื่อนไหม เข้าใจไหมคำว่าเถื่อนนี่ เออ นั่นน่ะ คำว่าเถื่อนนี่มันฟังแล้วมัน กระเทือนอยู่นะพ่อปากไก่ อืม ป่าเถื่อน มันก็โหดหนักๆไอ้นี่หมอเถื่อนอีกนะ โอ้ ป่วยเลยวะ จับไม่ชงน้ำก็จับไม่ไหวเลยเพราะปากไก่ เอามือจับขันน้ำก็จะหลุดมือ <laughs> โอ้หนักแล้วมันโอ้เป็นแล้ว โอ้ไม่เดินแค่นั้นนะวะใครจะเดินนี่ก็เดินไปเถอะเราไม่เดินแล้ววะ นั่นของแม่แม่นี่ก็ขึ้นรถแล้ว อืมไม่เดินบ้านคุยบ้านหมู่สองนะ นั่นแหละไม่ถึงบ้านโจโจ้ก็หยุดละขึ้นรถมาแล้ว ไม่ไหวแล้ว นี่ แต่ว่า ตัวชานี่เบาอยู่นะ แต่ว่าตัวระบมมาแทน อืมเออตัวชาหรือว่าโดนค้อนเนี่ยมัน ไม่ยอมชาแล้วคือว่ามัน <laughs> มันหนักก็ <laughs> พวกนี้ว่าดีนะเอ๊ะพวกนี้ถูกค้อนดี นี่ มันชอบทุบไหมพวกนี้นะ นี่เฮานี่ป่วยเลยนะ ถูกทุกคนนั่นน่ะ เสียงนึกนึกว่าทุบปูนเสียงแต่ละคน <laughs> เกิดมาก็เพิ่งเจอ <laughs> เข้าใจไหมนี่แหละครับว่าเถื่อนนี่เป็นงั้นหมอเถื่อน อืม นี่ มันพุทธเจ้าไม่ได้เถื่อน ชีวกโกมารภัจก็ไม่ใช่หมอเถื่อน อืม หมอนี่เป็นหมอ ที่อยู่ในเขาเรียกว่าขั้นรองแห่งธรรม นี่มันหลักธรรมหลักวินัยนั่น นี่เป็นของดีของเลิศของประเสริฐไม่ใช่ของเถื่อน นี่เลยพวกเรามีแต่ของเถื่อนๆมันก็อย่างนั้นแหละ มันก็เลยเกิดสภาวะแห้งแล้งเกิดขึ้นไป นี่ มันเถื่อนนั่นคนเราทุกวันนี้นะ คนไม่มีศีลไม่มีธรรมว่าคนเถื่อน อืม นี่คนมีศีลมีธรรมว่าคนคนไม่เถื่อน เห็นไหม นั่นแหละพระพุทธเจ้านี่เปิดโลกธาตุนี่ โลกธาตุมันเถื่อนมาหลาย หลายโลกหลายกับหลายกันนี่พระพุทธเจ้านี่เปิดโลกธาตุนั่น เปิดโลกธาตุนี่ให้ดูว่านี่มันไม่เถื่อน นรกมีจริงเนี่ยสวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริงเรื่องพระนิพพานมีจริงนั่นไม่เถื่อน นั่นไม่ต้องไปกราบไปไหว้นั่น ต้นเสาไม่ต้องไปกราบไปไหว้ พวกต้นไม้ภูผาป่าไม้นั่น พระเจ้าบอกว่านั่นมันไม่ใช่สรณะ ที่บอกว่า อันเอกเป็นที่ฝากเป็นฝากตายได้นั่น แต่จะถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนั่นไม่เถื่อนนั่น สมบูรณ์บริบูรณ์เข้าใจยัง นี่พวกเรามันเถื่อนทั้งนั้นแหละมันไม่รู้อ่ะ อยากทำแล้วก็ทำไปทำแล้วก็ทำไป เนี่ย มาวันนั้นยังให้เราไป นับถือหินอีก เออเอาเริ่มไปแล้ววะ <laughs> มันมาแบบเถื่อนๆมันก็เถื่อนไปนั่นแหละแต่เราก็ฟังอยู่นะก็เป็นหมอเราก็ฟังไว้นะนี่คือข้อผิดพลาดมันนะ นั่นเพราะว่า ยังว่าเรานี่โดนอะไรล่ะจะไปโดนของเขา อ่า อ่าเห็นไหม ใครเล่า แล้วก็ฟังฟังฟัง อืมเนี่ยพวกลูกว่าดีก็ดีไปแล้ว แต่เราว่ามันไม่ดีเพราะเขาเป็นเถื่อนๆอยู่ นั่นนะให้เรานี่ เอาขวานขวานฟ้านั่นไปกราบมาไหว้ อ่าตอนนี้จะได้ สุขภาพร่างกายจะได้ดีว่างั้นนะ เว้ยว่า อยู่ในนี้เต็มแล้ว อยู่ในห้องนั้นเป็นถุงน่นเขาว่างั้น เอาแล้วมันมายังไงไม่ทราบเลยนั่นเห็นไหมล่ะ มันผิดหูเราแต่เราก็ไม่พูดหรอก นั่นเพราะว่าผู้ที่พามาก็เท่านั้น นั่นนะคุณหมอทั้งหลาย เห็นไหมล่ะลูกอ่ะ เขายังเข้าไม่ถึงคุณพระรัตนตรัย นั่นเรียกว่าเถื่อนลูกเข้าใจยัง นี่แหละก็ว่าเถื่อนหัวใจเถื่อน มันเถื่อนไปหมดนะลูกนะถ้าเขาเขาเรียกว่าเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วไม่เถื่อนแล้ว รู้เออเรื่องขันธ์เรื่องวิบากกรรมของขันธ์ที่มันเป็นนี่นั่น มันก็เชื่อการที่ผลของกรรมนี่ก็คือไม่เถื่อนแล้วนั่น นี่พวกเราจะไปกราบไปไหว้อิฐหินปูนทรายนี่มันเถื่อนนะลูกนะลูกต้องเข้าใจด้วยนั่นความคิดที่เป็นเถื่อนเถื่อนหัวใจมันหัวใจเถื่อนนั่น นี่เรื่องของเรื่องมันนี่ เราก็ฟังอยู่แล้วลูกเขาไม่ว่าลูกเขาแล้วเขาก็คงจะเรียนมาอย่างนั้นแหละ แต่หมอชีวกโกมารภัจจ์ไม่ใช่หมอเถื่อนนะลูกเข้าใจอย่าง เพราะเป็นโสดาบันนะ เห็นไหมล่ะ นี่ศาสนาอื่นศาสนาอื่นเข้ามาบรรพชา มันป่วยดิ มาให้หมอชีวกโกมารภัจจ์รักษา หรือบางคนก็ครองฆราวาสอยู่อยากหายจากโรคภัยไข้เจ็บก็มาบวชในพุทธศาสนา บวชแล้วก็หมอชีวกโกมารภัจจ์ ผู้ที่ไม่ใช่หมอเถื่อนรักษาหายปั๊บ หายพระสึกขาลาเพศออกไปนั่น หมอชีวกโกมารภัจจ์ก็เลยมาฟ้องพระพุทธเจ้าเนี่ย เราดูประถากแทบล้มแทบตายดูแลแทบล้มแทบตายนี่บวชมาก็เพื่อสิ่งนี้เหรอ หายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็สึกขาลาเพศไปเหรอ เนี่ยนั่นแหละพระพุทธเจ้าก็จึงทรงบัญญัตินะ ห้ามพวกเป็นโรคภัยไข้เจ็บโรคเรื้อนโรคอะไรมาบวชในศาสนา ทุกวันนี้แข้งขาดขาขาดอืมเป็นกระทิงกระเทยบวชหมด นั่นเรื่องของเรื่องมัน เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่พูดพระธรรมพระวินัยให้ฟังที่ไม่เถื่อน ไอ้พวกพวกเราไม่คิดแบบเถื่อนๆนะได้บอกว่าก็สงสารกันนั่นสงสารกันแบบเถื่อนๆไม่ได้สงสารกันแบบทำแบบวินัยเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยมันก็เลย พากันทำที่ผิดธรรมผิดวินัยว่าตัวเองถูกต้องดีงามทั้งที่นั่นแต่ความคิดแบบเถื่อนๆหัวใจแบบเถื่อนๆการกระทำแบบเถื่อนๆเข้าใจอย่างมันเลยเป็นอย่างนั้น แต่เรานี่ไม่เป็นเหมือนหมู่ เราไม่ใช่ว่าหัวใจเถื่อนอีกเราไม่มี เราทำลายความป่าเถื่อนทั้งหมดในหัวใจของเราดวงนี้นั่น เห็นไหมล่ะเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตั้งแต่ความฆราวาสนู่น เราไม่ถือว่าไปกราบอิฐหินปูนทรายเป็นอาจารย์นี่ ไปเชื่อพุทธเจ้านี่น่ะใช่ไหมล่ะ เชื่อพุทธเจ้าที่สุดนั่น บ่พูดได้ว่ามนุษย์ชาติจารย์มังคลาอนิจินตยุงเรื่องอะไรนั่นแหละแล้วนั้นเราสวดได้สมัยก่อนเดี๋ยวนี้เราลืมแล้ว นั่นแหละว่างนั่นแหละ <coughs> ไปถือภูผาป่าไม้ เออไปถืออิฐหินปูนทราย ไปกราบไหว้เป็นสรณะนั่นไม่ใช่สรณะอันเอกเป็นที่ฝากเป็นฝากตายของพวกเธอนะนั่นแหละแต่ถ้าใครจะถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็น ที่ฝากเป็นฝากตายผู้นั้นแหละที่ว่าเป็นผู้ที่สามารถที่จะเข้าสู่สุคติภูมิได้นั่นเห็นไหมล่ะ นี่พวกเรามันจะป่าเถื่อนอยู่มันเป็นงั้นแหละมันก็เลยเกิดสภาวะแห้งแล้งเกิดขึ้นนี่ นี่ก็เห็นไหมล่ะไปที่ไหนแล้ว มี <coughs> คนที่บอกว่าถือพระรัตนตรัยที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไหมโอ้ยาก มีข่าวต่างๆใช่ไหมล่ะสามเณรบวช ฟังข่าวโอ้ฤดูฤดูกาลฤดูนี่สามเณรบวชเยอะ เมื่อ แต่ว่าผลสุดท้ายก็เป็นเมียเจ้าอาวาสหมดนั่นเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะพี่นานุที่ป่าเถื่อนไหม นี่ พุทธศาสนาเป็นพระพุทธศาสนาที่ไม่เถื่อนแต่พวกเราไปโอ้หัวใจมันเถื่อนมานี่นั่น ทำให้พระพุทธศาสนาที่จะที่บอกว่า สมบูรณ์บริบูรณ์นี่คงเส้นคงวานี่ ทำให้พุทธศาสนานี่ล่มจมไปก็พวกเราเป็นผู้ทำนั่น ข่าวไปฟังข่าวดิ เออกี่วัดล่ะ นั่นน่ะก็จำว่าเนเป็นเมียเจ้าอาวาสหมดเลยเป็นเมียพระหมด <laughs> ฤดูการบวชเนี่ยนะร้องไห้ อ่าแต่มันเนในตัวเล็กๆร้องไห้ไปฟ้องแม่ โอ้ดูที่มันกระเทือนใจไหม ป่าเถื่อนไหม นั่นโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่ น่าจะยุติความป่าเถื่อนได้แล้วนี่มันยิ่งป่าเถื่อนยิ่งกว่าผู้ที่เขาไม่ได้นุ่งห่มผ้าเหลืองนะนั่นมันพิจารณานั่นดิ เนี่ยเราพูดให้ฟังตรงนะ แล้วไม่ได้ว่าเราไปว่าใครนะเราพูดให้ฟังนี่น่ะเห็นไหมป่าเถื่อนไหมนี่แหละก็เกิดสภาวะแห้งแล้งเกิดขึ้นเห็นไหมล่ะ นี่แรงเพราะอะไร เพราะความป่าเถื่อนของพวกเรานี่ เพราะไม่มีธรรมะคลองใจนั่นไม่รู้บุญไม่รู้บาปนั่นเรื่องของเรื่องมันในสมัยพุทธกาลก็เป็นงี้แหละ พอเกิดสภาวะที่แห้งแล้งเกิดขึ้นอ้าว ก็ให้พระราชาพระมหากษัตริย์ออกมาว่าปกครองตาม หลักการปกครองหรือไม่เออ หรือปกครองได้ผิดการหลักปกครองของพระราชามหากษัตริย์ นั่น ก็เข้ามาฟ้องร้องกันในสมัยพุทธกาลนี่นะ พอตอนนี้พระราชาพระมหากษัตริย์ก็แสดงความบริสุทธิ์ว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง ในการที่ ปกครองประเทศชาติบ้านเมืองนี่ว่างั้นก็นี่ก็เอาก็นี่ก็ไล่กันมาใครเป็นผู้ที่ผิดศีลผิดธรรมบ้าง ราษฎรนี่เป็นผู้ผิดศีลผิดธรรมไหม ไพพระประชาราษฎร์นี่ผิดศีลผิดธรรมไหมมีมีผู้มีศีลมีธรรมไหมเออยังก็จัดการจัดระเบียบให้ถือศีลห้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนั่นเห็นไหมในพุทธกาล เนี่ย ฝนฟ้าก็จึงตกต้องตามฤดูกาลนี่เรื่องของเรื่องมันน่ะ พวกภัยพิบัติต่างๆก็อันตรธานสิ้นไปนี่ เห็นไหมล่ะนั่นไม่ป่าเถื่อนนี่นี่เห็นได้พวกเรามันป่าเถื่อนไปอย่างนั้นแหละมันคิดตามความคิดของมันน่ะมันก็เลยไม่สามารถที่จะทำให้นี่ ฤดูกาลต่างๆที่บอกว่าฤดูกาลต่างๆนี่มันตกฝนก็ตกถูกต้องหนาวก็หนาวถูกต้องร้อนก็ร้อนถูกต้องนี่มันไม่เป็น จิตใจของมนุษย์มันมันป่าเถื่อนสัตว์เดรัจฉานมันก็พลอยเป็นไปด้วย เห็นไหมสมัยก่อนนี่พวกสัตว์นี่มันมีฤดูกาลเป็นสัตว์เห็นไหมล่ะ พวกหมาอย่างนี้ก็เดือนเก้าเราจะเห็นเท่านั้นแหละกว่าที่จะลูกหมาเนี่ยแทบล้มแทบตายทุกวันนี้ ทุกกาลเวลาเลยนะ นั่นมันเถื่อนไปหมดเลย มันเถื่อนเพราะว่ามนุษย์ทำเถื่อนนั่นเห็นไหมมนุษย์ป่าเถื่อนมันก็เถื่อนไปหมด มันก็ลงไปสัตว์เดรัจฉานนู่นน่ะลงไปหมดเนี่ยนะมันก็เกิดสภาวะที่ว่าแห้งแล้ง โอ้สารพัดละคนก็ไม่มีศีลไม่มีธรรมฆ่ากันตายละนี่เข้าใจยังนี่เหตุผลมันน่ะ นี่เหตุที่มันเกิดอย่างนั้นที่เราจะรวมตัวกันได้ไหมไม่ได้อะ เพราะต่างฝ่ายก็ต่างไม่สนใจเรื่องธรรมะ ไม่สนใจเรื่องบุญเรื่องบาปอืมปีใหม่ปีเก่าก็โอ้สารพัดที่จะเมาเละตุ้มเป๊ะฆ่ากันตายนั่นแต่ละวี่แต่ละวันนั่นเห็นไหมป่าเถื่อนไหม เห็นไหมบอกว่าพวกเราชาวพุทธอืมถ้าจะใช้กฎหมายที่รุนแรงหน่อยก็บอกว่าพวกเราเป็นชาวพุทธว่ากลัวว่าจะเป็นป่าเถื่อน เห็นไหมล่ะเดี๋ยวพวกที่มันทำชั่วนั้นมันรู้จักบุญรู้จักบาปไหมนี่เรื่องของเรื่องมันเรามาพิจารณาแต่ตอนตอนนั้นปั๊บนี่เราไม่ได้ว่าใครนะ นี่เพราะว่านี่มันก็ใกล้วันสงกรานต์แล้ววันพรุ่งนี้วันนี้วันที่สิบสองแล้วนี่ พรุ่งนี้วันที่สิบสามก็ตกกับวันพระพอดีเห็นไหมล่ะ เนี่ยความป่าเถื่อนต่างๆก็น่าจะยุติได้แล้ว สงกรานต์นี่น่าจะทำบุญทำกุศลกันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเออละบาปบำเพ็ญบุญซะดีกว่าที่จะไปสร้างความชั่วช้าละมกจุกเปรตเออทั่วโลกดินแดนดังที่เห็นนั่นแหละ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะใครจะว่ายังไงนี่เราเราก็เอาธรรมะนี่แหละวัดนี่ เพราะความป่าเถื่อนมันเกิดทั่วโลกดินแดนนี่นี่ทำยังไงจึงจะไม่มีการป่าเถื่อนเกิดขึ้นนั่นธรรมะของพระพุทธเจ้านี่มีไหมล่ะผู้ที่จะเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นั่น นั่นก็เห็นแต่เอาอิฐหินปูนทรายเป็นที่พึ่ง คิดว่าเลือดว่าประเสริฐเอาเจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นที่พึ่งว่าเลือดว่าประเสริฐนี่ แล้วก็คิดเองในตัวเองคิดแบบเถื่อนๆว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้นั่น แต่พระรูปนี้ไม่ได้คิดเหมือนหมู่นั่นแล้วเรายุติความเถื่อนทั้งหลายทั้งสิ้นหมดแล้วเมื่อเป็นที่ห้าค่ำเดือนสิบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเห็นไหมล่ะไม่มีคำว่าป่าเถื่อนไม่มีคำว่าหัวใจเถื่อน คำว่าเถื่อนเถื่อนไม่มี ในกายวาจาใจของพระรูปนี้นั่นแต่เราคิดนึกตึกตองเราก็เอาธรรมวินัยวัดนั่นเอาถูกต้องตามนี้ เราไม่ได้เอาความคิดของเรานี้ออกมาออกมาเพ่นพ่านไม่มี มีแต่ธรรมมีแต่วินัยแต่นั้นแต่ความคิดเกิดขึ้นเราไม่เอานี่ก็ถ้าไม่ถูกต้องตามพระวินัยนี่ถ้าความคิดที่มันเกิดขึ้นถูกต้องตามทำตามวินัยนี้เราก็เอาก็เอาสิ่งนั้นแหละเพราะมันถูกต้องนี่ใช่ไหมล่ะนั่นแหละใจเป็นธรรมธรรมเป็นใจนี่ถ้าเกิดว่าเออนี่นึกตึกตองตามธรรมตามวินัยนั่นเป็นสิ่งที่ชอบ เราก็พูดตามนั่น แต่เพราะมันนึกถูกต้องไม่ไม่ถูกต้องตามพระวินัยเราไม่เล่นด้วย นี่พอเราเรายุติความเถื่อนทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดแล้วเมื่อใจเถื่อนเราก็ไม่มีคำว่าป่าเถื่อนเราไม่มีคำว่าทำแบบเถื่อนเถื่อนเราไม่มีนะ นี่เราพูดถึงเรื่องนี้แหละเรื่อง หมอเถื่อน นี่ได้บอกว่าเอ้า ที่ทุกวันนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าไม่มีอย.นี่อย.มันจ้างกระทำก็ได้นี่ นั่นเรื่องก็เรื่องมัน นี่แต่ว่าเถื่อนหรือไม่เถื่อนตัวนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่วัสดุ เถื่อนไม่เถื่อนตัวนี้ขึ้นอยู่ที่ใจของผู้กระทำรู้เข้าใจอย่าง นั่นก็ทำอยู่ทำยานี่เขาทำขึ้นด้วยมีเจตนาดีที่จะรักษาคนโดยเอาหลักการสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยออกมาเผยแผ่มันก็สมควรนี่มันไม่เถื่อนนะนั่นน่ะสมควรที่จะยกย่องสรรเสริญนั่นก็เอาก็เนี่ยเอาอะไรเอาแค่ค่าอะไรเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเออค่าที่ไปซื้อวัสดุมากระทำยานั่นก็เอาแค่นั้น นั่นเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐมาเผยแผ่เพื่อต้องการให้คนหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ไม่เถื่อน นั่นแหละไม่ใช่ยาเถื่อนแล้วถึงจะไม่มีอย.อะไรก็ตามไม่ได้เกี่ยวกันตัวนี้ไม่เถื่อนแล้ว ผู้ที่บริโภคเข้าไปก็หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ไม่เถื่อน แต่ที่ผู้มีเจตนาลามกจกกระเปดนี่เถื่อนนะ นั่นค้าขายหรือว่าสร้างโรงพยาบาลขึ้นหรือว่าไม่เป็นหมอเป็นหมออะไรถึงจะมีอย.อยู่ก็ตามแต่นั่นแหละ เป็นหมอเถื่อน เพราะใจมันเถื่อนแล้วหัวใจมันเถื่อนนั่นรู้เข้าใจยัง ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีอย.หรือไม่มีอย.ถ้าหัวใจมันเป็นหัวใจเถื่อนขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็เถื่อนไปหมดทั้งวัสดุที่ทำ เป็นหยกเป็นยาเป็นวัสดุเข้าของต่างๆที่เราใช้นั่นคือของเถื่อนรู้เข้าใจยังนั่นแหละเหตุผลของมันนั่นนะที่เราจะเข้าเราจะคิดว่าอันนี้มีอย.แล้วนี่เป็นของที่ถูกต้องตามตัวบทกฎหมายมันไม่ใช่ของเถื่อนมันไม่จริง มันเจตนาละมุกจกกระเปดตัวนั้นออกมามันเป็นของเถื่อนหมดสร้างโรงพยาบาลก็ไม่ได้สร้างก็เพื่อว่าจะดูแลรักษาคนไข้ด้วยมีจิตเมตตานั่นก็เถื่อนโรงพยาบาลเถื่อนหัวใจเถื่อนทั้งนั้นนั่นแหละพวกป่าเถื่อนเข้าใจยังนี่ความจากความจริงเป็นอย่างนั้นนะพูดให้ฟังนี่พวกเราจะบอกว่าสิ่งนี้ไม่มีอย.มันใช้ไม่ได้สิ่งนี้มีอย.ใช้ได้ลูกคิดผิด นั่นถ้าผู้กระทำแล้วมันเป็นคนเถื่อนเขาเรียกว่าหัวใจมันเถื่อนแล้วมันเถื่อนไปหมดนะลูกนะ มีเจตนาลามกจกกระเปดเห็นไหมล่ะ นี่ก็มาทำให้พวกเรานี่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากก็เพราะวัคซีนนี่เข้าใจยังผู้ที่ทำมันเถื่อนนี่หัวใจมันเถื่อนหัวใจมันเป็นเปรตเป็นผีเข้าใจยังนี่เราไม่ได้เป็นการเมืองนะเราพูดให้ฟังนี่เรานี่แหละไม่เคยเป็นอย่างนี้เราก็เป็นนี่เนี่ย ไม่เคยว่าแข้งขาจะเป็นอย่างนี้ไม่เคยว่าไอ้นี่นี่ไอ้ไอ้ <coughs> อะไรล่ะ นี่ก็เรียกว่าอะไรล่ะไอ้แขน หรือเลือดไม่เคยว่ามันจะเป็นอย่างนี้มันก็เป็น เห็นไหมล่ะมันสมเด็จเรางี้นี่ ข้างฉีดวัคซีนนี่เราก็ฉีดทั้งสองข้างนี่ เห็นไหมล่ะมันเป็นไปรีบไปแล้วนะ มันต้องไปหาวิธีการ ที่จะเอาเลือดที่ว่ามันไม่ดีออกเห็นไหมล่ะมันป่าเถื่อนไหม นั่นมันก็สร้างไวรัสไวรัสออกมาปล่อยออกมาแล้วมันก็สร้างวัคซีนค้าขายเห็นไหมล่ะมันป่าเถื่อนไหมล่ะ เนี่ยไอ้พวกเรานี่ก็ตกยุคได้ยากตกระกำลำบากนั่นพูดก็ไม่ได้นี่พูดให้ฟังนะมันเป็นอย่างนั้น พูดก็ไม่ได้ถ้าใครไม่ฉีดวัคซีนก็ไม่ให้ขึ้นเครื่อง ไม่ให้ไปต่างประเทศไม่ให้เข้าร้านค้าดูที่ บีบบังคับกันหมดฉีดปั๊บตายปั๊บก็เยอะ นั่นเห็นไหมล่ะไม่เห็นว่าใครจะแข็งแรงสักคนนี่ สมัยก่อนนี่โอ้ยเราเดินทั้งวันนี่เดินจงกรมนี่ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเราก็เดินได้เนี่ย นั่นพอวัคซีนเข้าไปแล้ว ไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่ปีเลยได้ผลเลยนี่ เป็นช่วงไหนนี่ นี่เป็นช่วงไม่กี่ปีนี่เป็นช่วงที่ฉีดวัคซีนนี่นะ เราเป็นเลยนี่นะ เราเลยโทษนี่แหละเราโทษหมอเถื่อนพวกนี้ ดูเข้าใจยัง พวกนี้มันหัวใจเถื่อนมันป่าเถื่อน นั่นมันไม่มีจิตที่จะเมตตา ต่อ มนุษย์ในโลกนี้มันมีจิตอย่างเดียวที่จะเอาอย่างเดียวที่จะค้าขายพวกนี้อย่างเดียวใครตายกูไม่สนขอให้กูค้าขายสิ่งนี้ได้นี่เราก็เลยต้องตกทุกข์ได้ยากตัวและกำลำบากทั่วโลกดินแดนเพราะความป่าเถื่อนของหมอพวกนี้ ดูเข้าใจยัง นี่พูดให้ฟังนะเราไม่ไปเล่นการเมืองนะเราไม่ไปว่าใครนะมันก็เป็นอย่างนั้นจริง และใครล่ะที่ว่าที่บอกว่าฉีดวัคซีนแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรายังไม่เห็น เป็นหมดทุกคนนี่ลูกเรานี่ เริ่มแล้วเริ่มมีปัญหาแล้วเนี่ย เราก็ไม่เคยเป็นสักทีอย่างนี้เป็นเลยล่ะแข้งขาเราก็เดินแทบไม่ไหวเนี่ยเห็นไหมล่ะ นั่นพอเขามาเอาเลือดออกเท่านั้นแหละโอ้ที่ตรงฉีดวัคซีนนี่เป็นเหมือนกับอะไรล่ะ เป็นเหมือนกับเลือดที่ว่า เอาติดถ้วยไปหลายวันเห็นไหมล่ะ โอ้เป็นยางเป็นโอ้เป็นข้นเป็นอะไรไป น่าเกลียดไหม เนี่ยแล้วแต่เราก็ต้องจำยอมในสภาวะจำยอมไม่งั้นเขาก็ไม่ให้ไปประเทศนั้นไม่ไปประเทศนี้ไม่ขึ้นเครื่องบินไม่ให้เข้าห้างโอ้ แต่ผู้ที่มันทำมันไม่ฉีด โอ้ใช่อะ ผู้ที่มันทำมันไม่ฉีดนะก็มันรู้นี่ ใช่ไหมล่ะมันจะฉีดทำไมล่ะ เห็นไหมแล้วก็พวกอีกพวกหนึ่งเขาต่อต้านกันหนักเขาปลอดภัยเขาไม่เป็นอะไร สุขภาพร่างกายก็ดีก็ใช่อยู่เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมชาติธรรมดาเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่พูดให้ฟัง มันผลข้างเคียงนะอ่าสุขภาพที่เคยดีมันก็ไม่ดีเข้าใจอีกว่าอ้าวกฎในพระไตรลักษณ์มันก็ใช่ เนี่ย แล้วก็ไม่ได้ไปว่าตัวนั้นแหละแล้วก็เข้าใจดีทั้งหมดนั่นแหละแต่พูดให้ฟังนั่นน่ะมันพูดถึงความป่าเถื่อนของสัตว์โลกนี่พูดถึงความป่าเถื่อนของมนุษย์นี่นั่นพูดถึงที่ผู้ที่สร้างยาขึ้นมานี่มันไม่มีความเมตตา มันมีสิ่งเดียวที่จะขายค้าขายแค่นั้น นั่นมาค้าขายยาพวกนี้ได้เท่าไหร่นะเอ้าเฮ้ยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนี่ลองคิดดูที่เอออันนี้มันคิดค้นไว้ก่อนไว้ก่อนมันที่จะปล่อยว่าปล่อยเชื้อไวรัสออกมาทีหลังอีกมันก็มาบังคับเราอีก เราก็ต้องไปฉีดอีกตายไป แต่ละวี่แต่ละวันไม่มีโรคก็เอาเชื้อโรคเข้าไป นี่ วัคซีนก็คือเชื้อโรคนั่นแหละ เราก็ไปเข้าใจยังเหมือนงูกัดนี่ก็เอาต้องพิษงูเข้าแก้ นี่วัคซีนนี่ก็ต้องเอาเชื้อโรคเข้าไป เห็นไหมล่ะเออเอาไวรัสตัวนี้เข้าไปแบบเอาไวรัสตัวที่มันเป็นนั่นแหละเอาเข้าไปให้มันมากมันจะได้ต่อต้านตัวที่มันกำลังจะมาได้อ่าฉีดเข็มเดียวไม่ไหวก็สองเข็มเห็นไหมล่ะสองเข็มไม่ไหวก็สามเข็มสี่เข็มห้าเข็มตายก่อนแล้วพวกเราเข้าใจยังนี่ยังไม่ฉีดดีกว่าไม่ไปไหนล่ะ นั่นแค่ใครไม่ฉีดได้ก็ดีลูกนี่เราได้ฉีดแล้วนี่ โอ้นั่นน่าเกลียดนะเราไม่เคยเป็นอย่างนี้ เดินก็แทบไม่ไหวไงก็ก็ว่าเลยเราเรายังแค่นี้นะ ถ้าพูดถึงว่าอายุเรานี่หกสิบเอ็ดปีนี่นะเห็นไหมล่ะผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีนก็เจ็ดสิบแปดสิบปีก็ยังเดินได้สบายอยู่นั่นน่ะ โอ้ยเรานี่แค่หกสิบปีหกสิบเอ็ดปีนี่เป็นแล้วนี่ นั่นเพราะอะไร เราเราเลือกไปโอ้เพราะอันนั้นแหละพอฉีดแล้วก็ดีอยู่พักหนึ่ง นั่นพอระยะหลังๆมาเริ่มมีปัญหาแล้วเป็นโน่นเป็นนี่สายตาก็เริ่มผ้ามัวไปสารพัดที่เป็นนี่ผลข้างเคียง เห็นคนนั้นเห็นคนนี้ตายโอ้แล้วก็สลดหดหูนะเออถ้าไม่ฉีดก็ไม่ได้มันบังคับอีกป่าเถื่อนไหม นี่พวกป่าเถื่อนพวกหัวใจเถื่อนพวกหมอเถื่อน นั่นเข้าใจยังเอาอย.มาพาดหน้าว่าถูกต้องเออแต่ที่ไหนได้นี่ก็ป่าเถื่อนตั้งแต่ทำยาโน่นนี่เข้าใจยังแยกแยะนะเราไม่ได้ไปว่าใครนะนี่เราพูดตามธรรม ตามวินัยนี่เป็นอย่างนั้นหมอชีวกโกมารภัจไม่ได้เป็นหมอเถื่อน นั่นหากมันไม่มีอย.เหมือนสมัยปัจจุบันไม่ใช่หมอเถื่อนเพราะใจไม่ได้เถื่อน นั่น รักษาด้วยความเมตตาต้องการให้เขาหาย มียาแล้วก็ยกยาแล้วก็ดูแลกันโดยธรรมมีจิตที่เมตตานั่นนั่นนั่นแหละคือความไม่เถื่อนมันเกิดขึ้นที่จิตตรงนั้น ตรงจิตตรงนั้นมีแต่ความเมตตาคิดยังไงไอ้คิดที่จะทำให้ผู้ที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บหายโดยที่ไม่เคยคิด อะไรที่บอกว่าอ้าวต้องการได้เท่านั้นต้องการได้เท่านี้ เข็มนี้ต้องได้เท่านั้นล้านต้องได้เท่านี้หลายล้านว่ากันไปไม่มีมีแต่ว่าทำยังไงนี่คนไข้จึงจะหาย เมื่อคนไข้ไม่หายก็เป็นทุกข์นั่นเห็นไหมล่ะ อืมเราทำยังไงจึงจะให้หายได้ ยาตัวนี้ไม่หายเอ้ายาตัวนี้ต่อไปนั่นหมอชีวกรมพัฒน์นั่นไม่ใช่หมอเถื่อนนั่นไม่ใช่ป่าเถื่อนไม่ใช่คนเถื่อนไม่ใช่หมอเถื่อนยาก็ไม่เถื่อนเข้าใจยัง หรือวันนี้ก็เอาอย.พาดหน้าแต่ผู้ที่จะกัดผู้ที่กระทำยานั่นมันเป็นพวกหัวใจเถื่อน มันทำเพื่อค้าขายนั่นไม่คิดว่าภายภาคหน้าต่อไปผลจะเป็นยังไง เมื่อ พวกไอ้นี่นั่นพวกไวรัสตัวนี้เข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ เราก็ต้องตกทุกข์ได้ยากตัวและกรรมลำบาก รีบขาเราก็รีบไปใช่ไหมล่ะ นี่เราวูบลงเลยเราก็ไม่รู้เราจะเป็นยังไงเหมือนกันนะ นี่หลายวันแล้วนี่เราก็ดูเราอยู่ <coughs> วันแรก ก็ว่าอ้วนขึ้น บวมขึ้นเท่าต้นเสานี่ขาเดินไม่ไหวตอนนี้ขาลีบ <laughs> เป็นคนละแบบเลยเอาดูมันไปงี้แหละเอาตามกรรมนี่คงเคยทำเออเอายาเถื่อนทำลายเขามั่ง ในชาตินี้ก็จึงถูกยาเถื่อนชัดแล้วอีกเอาเราก็ยอมรับเข้าใจยังหาแค่นี้แล้วนะอนุโมทนาด้วยสาธุลูกนะ